วันที่สามเราก็ยังขนต้นไม้อยู่ ต้นไม้เราจะขนสักสิบวันถึงจะหมด
เส้น
สวนเซน สวนเซน
เอาไว้นี่เหรอมันไม่ขวางหรอก
ไว้ตรงนี้ก็ได้
ใช่ไหม
ก็รองเท้าแตะอยู่นะ จับถอยใหม่อย่างดีตาจระเข้อย่างดีเหรอ
ดินเอาไว้นี่เหรอ
ไม้ประดับมีสามต้นนี้ต้นโชค ไม่ใช่ต้นโชค มีสนเลื้อย มีพุทธสุภโชค แล้วก็ต้นนี้ต้นอะไรใบเรียวๆ ไม่รู้จักชื่อ ไม่ได้ถามด้วย แล้วก็มีต้นโชค ต้นโชคนี้จะมี จะมีดอก ดอกเขากำลังจะบาน
โซนนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัว ก็จะมี เดี๋ยวต้นนี้ที่เขาเรียกว่าที่ยอดมันเอาไปกินกับลาบอร่อยอร่อยไม่ว่าสะเดาซาอุสะเดาบาเลนหรือ สะเดาฝรั่งอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ท้องถิ่นตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวมีลูกแล้วแล้วก็มีมะกรูด แล้วก็ส้มป่อยทำไมเหี่ยวเร็วจังอะหรือว่ามันตอนเย็นแล้ว อันนี้ของแถม แล้วก็จะมีมีพริกกะเหรี่ยง พริกแดงแล้วก็ พริกพริก พริกขี้หนูแล้วก็มีดอกแค มีใบแมงลัก มีมะเขือเจ้าพระยาแล้วก็มีมะเขือม่วง สำหรับวันนี้เรามาในช่วงเย็นๆเราก็จะมาแค่ปลูกต้นไม้
เอาสูงต่ำแค่นี้เหรอ พื้นดินอะ
จะขุดอีกอยู่ ก็ต้องเอาดินออกอีก เอาดินขึ้นไปอีกเพราะว่าตรงนี้จะเป็น หินหมด
ตรงที่เราขุดร่องๆตรงนี้เราจะใส่ หิน
มันจะมีแค่ ตรงนี้นะที่เป็นพื้นที่สีเขียวอะ
ตรงตรงพื้นเรียบนี้ก็ไม่ใช่เหรอ
ที่เป็นเนิน
พื้นเรียบนี้เป็นอะไร
อันนี้ก็เป็นดิน
ดิน
ก็เป็น หินกรวด
ข้างล่างนี่ก็หินกรวด
นี่ก็หินกรวดที่ เป็นหินก่อสร้าง
หินลูกรัง
มันก็อาจจะละเอียดลงมาอีกอันนี้อันนี้จะก้อนใหญ่อันนี้จะก้อนเล็ก
หินกรวด หยาบ
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียว บวกกับ หิน
สวนเซน เซน สวนเชื่อ บ้านข้างๆสวนเงินสด
ส่วนอันนี้คือ ศาลเจ้าที่ บ้านตาบ้านยายเนาะ มีอยู่ก่อนที่เราจะตัดสินใจมาซื้อบ้านหลังนี้แล้วแหละ ความจริงที่บ้านเราอะครอบครัวเราตระกูลเราไม่มีศาลเจ้าหรือศาลเจ้าที่อะไรอย่างนี้อยู่ในบ้าน แต่ว่าอันนี้คืออยู่ก่อนแล้วเราก็เลยว่าเชื่อไม่เชื่อก็เลยให้อยู่ไว้ก่อนให้อยู่เพราะว่าอยู่มาก่อนแล้วเราก็เลยให้อยู่ด้วยแต่ว่า เราจะ ทาสีขาวทั้งหมดถึงแม้มันจะเป็นทรงไทยแต่ว่าเราก็จะทำให้มันดูโมเดิร์นขึ้นนิดหน่อย อาจจะได้ จริงๆจะมีแท่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆเลยข้างหน้าศาล เพื่อที่จะไว้ ถวายอาหารหรืออะไรก็ตามแต่แต่ด้วยความที่พื้นที่บ้านเราเล็กนิดเดียวเราก็เลยให้เอาออกแต่ว่าเราก็เสริม แท่นวางตรงนั้นให้มีความแข็งแรงขึ้น สำหรับวันที่สามของเราก็ได้ต้นไม้มาอีก วันที่สองเราตกแต่ง built-in ครัวนิดหน่อย วันแรกเราก็เอาต้นไม้พวกนั้นมาไว้ นะ อาจจะปลูกเสร็จหรือไม่เสร็จก็ค่อยว่ากันอีก ยังคงเลือกหินอยู่ หินกิโลละสิบห้าต้นเล็กๆที่เขากำลังชั่งอ่ะ สามร้อยสีขาวข้างนอก สี่ร้อยห้าสิบสีขาวที่วางอยู่ใกล้ๆ สวนเซ็น
หนึ่งจุดสี่ไหม ต้องต้องวัดขอบข้างล่างอ่ะเพื่อที่เราจะได้ไม่เอียงมันจะได้เป๊ะ เพราะว่ามันมีเส้นตรงให้อยู่แล้ว
ร้อยยี่สิบ วัดยังไงของเจ้า
ฮะ
ร้อยสิบห้า
ไม่ใช่ร้อยสี่สิบหรอ
โอ้
จริงนะ ตัดผ้าม่านผิดสูตรนะนี่ เขาวัดดูตั้งหลายบานนะ
ร้อยสิบห้า เท่ากัน ร้อยยี่สิบร้อยสิบห้า
<laughs> ประตูห้องครัวน่ะ แต่ตรงตรงที่กั้นระหว่าง ห้องโถงอะไม่ต้องหรอก
สองร้อยยี่สิบสามสองร้อยยี่สิบสี่
นายวัดความกว้างดูอีกทีสิ
ร้อยยี่สิบ
อ้าวร้อยยี่สิบจริงๆ
อันนี้ร้อยสิบห้า
ที่สี่คืออะไรบ้าง วีย้ายมาจากบ้านเก่ามีกระถางต้นไม้ มีหิน หินนี้เราไปซื้อมา แล้วก็ อันนี้ก็เอามาจาก บ้าน ส่วนพวกนี้ก็เป็นมรดกเอามาจากบ้าน เหมือนกัน หินที่เห็นเห็นอยู่ก็คือที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้ คุณนายตื่นสาย คุณนายไฮโซ อันนี้อะไรนะ แพทอง
แปดทอง
แล้วก็มีหินก้อนเล็กๆอยู่ในถุง สีขาวสีดำอย่างละห้ากิโล แล้วก็มี สิ่งที่ขาดไม่ได้ในยุคโควิดก็คือ อันพวกนี้เราซื้อมาเมื่อวาน แต่อันเนี้ยคือเราปลูกไว้ที่บ้านอยู่แล้ว มีกระชาย ตะไคร้ตลกมาก เดี๋ยวต้องลงดินแล้วก็มีสะระแหน่ มีขิง มีกะเพรา แล้วก็มี ต้นขนุนจริงๆพวกไม้ผลอะไรพวกเนี้ย เราเพาะเมล็ดไว้ เอาไปปลูกบ้านสวนแต่ โครงการบ้านสวนยังไม่เกิด โครงการบ้านหลังที่สองนี้ก็เลยมาแทรก โครงการบ้านสวนก็เลยต้องพับเก็บไว้ก่อน ลงดินเรียบร้อย ส่วนพวกนี้ก็ในกระถาง ไม่หวั่นแม้ยามค่ำคืน ไอเดียมันมาตอนค่ำ โอ๊ยยุงกัด
อย่าอย่าอย่าใกล้ฝั่งนี้นะอย่าใกล้ๆ
วันนี้ภูเขาสูงขึ้นอีกนิดหน่อย